ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้องไปนำฮอยอดีตจังหวัดที่เคยมีเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเฮาในยุคอดีตเอามาบอกมาเล่าเว้าสู่พี่สู่น้องฟังกันครับ ในประเทศไทยเฮาเคยมีจังหวัดอีก4จังหวัดครับพี่น้องนอกเหนือจาก76จังหวัดในปัจจุบัน ทั้งนี้บ่นับกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเพราะว่ากรุงเทพเป็นเขตปกครองพิเศษคือกันกับเมืองพัทยา แต่คนไทยเฮากะ มักสิเข้าใจว่ากรุงเทพกะเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งคือกัน จังมักสิได้ยินคำบอกคำกล่าวว่าประเทศไทยเฮามี77จังหวัดบ้าง76จังหวัดบ้าง แต่จริงๆแล้วหน่วยงานทางปกครองจริงๆกรุงเทพเป็นเขตปกครองพิเศษ บ่แม่นจังหวัดนะครับ คันพี่น้องสังเกตดีๆก็สิเห็นว่าแต่ละจังหวัดเพิ่นก็สิมี ผู้ว่าราชการ เป็นหัวหน้าหน่วยงานปกครองดูแลในเขตพื้นที่ แต่ว่ากรุงเทพมหานครนั้น สิบ่มีตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสิเป็นตำแหน่งผู้ว่าการกรุงเทพ สังเกตดีๆแล้วพี่น้องก็สิเห็นว่าบ่มีคำว่าจังหวัด ทั้งนี้ในจำนวน4จังหวัดที่สิยกมาเว้ามากล่าวสู่พี่น้องฟังตามที่ได้เกริ่นไว้ กะเป็นจังหวัดที่เสมือนเกิดขึ้นในความฝัน ตั้งขึ้นมาด้วยความชื่นชมยินดีของคนทั้งประเทศแต่ว่าอยู่ได้เพียงระยะ5ปี4เดือนกับอีก1มื้อฝันก็สลาย เหมือนกับว่าบ่เคยมี4จังหวัดนี้เกิดขึ้น ทั้งนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2482 ฝรั่งเศสได้ยื่นเสนอต่อไทย ขอเฮ็ดสัญญาบ่รุกรานซึ่งกันและกัน เพราะเยอรมันซึ่งได้พ่ายแพ้สงครามโลกเทื่อที่หนึ่ง ได้ฟื้นโตอย่างรวดเร็ว และก็มีท่าทีว่าสิคุกคามยุโรป ฝรั่งเศสจังสร้างความแค้นไว้ให้กับไทยมากในสมัยล่าอาณานิคม เพราะเกรงว่าไทยหรือว่าสยามในยุคนั้นสิชำระแค้นตอนถูกเยอรมันบุกทางยุโรป จังได้ถือโอกาสบุกเข้าอินโดจีน ไทยก็ตอบว่ายินดีสิเจรจาเฮ็ดสัญญานำ แต่ขอให้ปรับปรุงปัญหาเขตแดนนำฝรั่งเศสกะตกลงว่าสิส่งข้าราชการระดับเอกอัครราชทูตมาเจรจานำ แต่แล้ว ในมื้อวันที่1กันยายนนั้น เยอรมันกะบุกยุโรปแบบสายฟ้าแลบ การเจรจาเรื่องนี้จังได้ระงับไป เมื่อฝรั่งเศสได้เฮ็ดสัญญาสงบศึกกับเยอรมันในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2483 แล้ว ก็ได้ยื่นข้อเสนอมาใหม่อีกเทื่อหนึ่งว่า สิบ่ส่งเอกอัครราชทูตมา ให้อัครราชทูตฝรั่งเศสในกรุงเทพลงนามในสัญญาบ่รุกรานกันแทน และก็ให้มีผลใส่บังคับในทันที ไทยก็ได้ตอบตกลงแต่ขอให้ฝรั่งเศสตกลงก่อนว่า 1. ให้วางเส้นเขตแดนในลำน้ำโขงใหม่ให้เป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ โดยใส่ร่องน้ำลึกที่ใส่เดินเรือเป็นเกณฑ์ เพราะตอนนั้นฝรั่งเศสถือเอาแม่น้ำโขงเป็นของฝรั่งเศสฝ่ายเดียวเกาะแก่งในแม่น้ำแม้ว่าสิชิดฝั่งไทย กลับเป็นของฝรั่งเศส ไทยสิก้าวลงจากฝั่งบ่ได้เลย 2. ให้ปรับปรุงเขตแดนให้เป็นไปตามธรรมชาติคือให้ใส่แม่น้ำโขงแบ่งเขตแดนตั้งแต่ด้านเหนือสุดลงไปจนถึงดินแดนกัมพูชา ให้ฝ่ายไทยได้ดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงตรงข้ามหลวงพระบาง กับตรงกันข้ามปากเซ่ขึ้นมา 3. ขอให้ฝรั่งเศสรับรองว่า ถ้าอธิปไตยในอินโดจีนสิเปลี่ยนไปจากฝรั่งเศสขอให้ขึ้นดินแดนลาวกัมพูชาให้ไทยก่อน ที่ไทยได้เว้าจังสี่ก็เพราะไทยเห็นว่าญี่ปุ่นได้ส่งทหารเข้าไปเต็มอินโดจีนอ้างว่าสิขอขึ้นไปยันกองทัพจีนทางด้านเหนือ โดยฝรั่งเศสบ่มีน้ำยาที่สิต่อต้าน ไทยเกรงว่าถ้าญี่ปุ่นยึดอินโดจีนดินแดนของไทยที่ฝรั่งเศสบังคับเอาไปในสมัยรัชกาลที่5สิตกเป็นของญี่ปุ่นไปนำมหาอำนาจหลายชาติกะเห็นดีเห็นงามกับไทย ว่าให้ไทยยังมีบุญคุณดีกว่าให้ญี่ปุ่นยึด แต่ฝรั่งเศสเห็นข้อเสนอของไทยแล้วกะอารมณ์เสียบ่พอใจ แม้สิหมดน้ำยาแล้วก็ยังไว้ศักดิ์ศรีได้ตอบกลับมาว่าสิป้องกันอินโดจีนของตนบ่ว่าสิมีศัตรูมาจากแห่งหนใด แต่ที่ญี่ปุ่นเข้าไปเต็มกะเฮ็ดเป็นบ่ฮู้บ่ชี้ทั้งยังได้ขนทหารและกะอาวุธมาประชิดชายแดน ส่งเครื่องบินลุกล้ำเข้ามาจนกระทบกระทั่งกันเป็นประจำนักเรียนนิสิตนักศึกษาจังได้เดินขบวนเทื่อแรกในประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2483 ได้เรียกร้องให้รัฐบาลใส่กำลังบังคับเอาดินแดนขึ้นมาจากฝรั่งเศส การเดินขบวนนี้ได้กระจัดกระจายไปทั่วทุกจังหวัดของประเทศ มีการแสดงประชามติให้รัฐบาลหลบ หลังจากการปะทะกันตามชายแดนมาหลายเทื่อหลายครั้ง ในมื้อวันที่ 28 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2483 ฝรั่งเศสกะได้เล่นของหนักคือส่งเครื่องบินฝูงหนึ่งเข้ามาถิ่มระเบิด บริเวณจังหวัดนครพนม กองทัพไทยเลยได้เลิกส่งทหารลุยข้ามโขง ปรากฏว่าฝรั่งเศสถอยถูกสมรภูมิ รบกันได้แค่ 22 มื้อ ฝรั่งเศสกะไปขอให้ญี่ปุ่นมาซอยเจรจาสงบศึกย่อมตามคำเรียกร้องของไทย ไทยได้ออกพระราชบัญญัติจัดการปกครองดินแดนที่ได้คืนจากฝรั่งเศส ตั้งขึ้นเป็น4จังหวัดในมื้อวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2484 คือจังหวัดล้านช้าง ได้แก่ดินแดนหลวงพระบางฝั่งขัวอันเป็นแคว้นปากลาย แบ่งเป็น5อำเภอคือ 1 อำเภอปากลาย เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภออดุลเดชจรัส เป็นเกียรติแก่พลตำรวจตรีหลวงอดุลเดชจรัสอธิบดีกรมตำรวจ อำเภอหงสาเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอหานสงครามเป็นเกียรติแก่นายพันโทหลวงหานสงครามแม่ทัพกองพลบุรพา ส่วนอำเภอไซบุรีอำเภอแก่นท้าวอำเภอเชียงฮ่อน ให้ใส่ชื่อเดิม อีกส่วนหนึ่งคือจังหวัดพระตะบอง ได้มีการร่วมเมืองพระตะบองและกศรีโสภณขึ้นเป็นจังหวัดพระตะบอง แบ่งออกเป็น7อำเภอคืออำเภอสังแก เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอพรมโยธีเพื่อเป็นเกียรติแก่พันเอกหลวงพรมโยธี แม่ทัพบุรพา อำเภอที่2คืออำเภอระสือ เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภออทึกเทวเดชเป็นเกียรติแก่พลอากาศตรีหลวงอทึกเทวเดชแม่ทัพอากาศ แต่ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2486 ก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกทีหนึ่งเป็นอำเภอล้นนภากาศเพราะหลวงอทึกเทวเดชลาออก แม่ทัพอากาศคนใหม่คือหลวงล้นนภากาศ 3 อำเภอดึกโชเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอสินธุสงครามชัย เป็นเกียรติแก่พลเรือตรีหลวงสินธุสงครามชัย ซึ่งเป็นแม่ทัพเรือ ส่วนอีก4อำเภอคืออำเภอเมืองพระตะบองอำเภอมงคลบุรี อำเภอศรีโสพลและอำเภอไพลิน ยังคงให้ใส่ชื่อเดิม อีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดพิบูลสงครามจังหวัดนี้ได้รวบรวมเอาเมืองเสียมราฐในส่วนที่ได้มานอกจากนครวัด เปลี่ยนชื่อให้เป็นเกียรติแก่พลตรีหลวงพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งได้รับโปรดเกล้าเลื่อนยศกระโดดข้ามขั้นขึ้นเป็นจอมพล ตั้งเป็นจังหวัดพิบูลสงคราม และก็มีการแบ่งเขตปกครองออกเป็น6อำเภอ คืออำเภอ บ้านพวกได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอไพรีระยอเดช เพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีแก่พลเอกไพรีระยอเดช รองแม่ทัพบูรพา และก็อำเภอสำโรงเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอเกียงศักดิ์พิชิต เป็นเกียรติให้แก่พันเอกหลวงเกียงศักดิ์พิชิตแม่ทัพอีสานส่วนอีก4อำเภอคืออำเภอกันทบุรีพรหมขันธ์วารีแสนและก็จอมกระสาน กะยังคงให้ใส่ชื่อเดิม อีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดนครจำปาสัก เป็นดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงตรงกันข้าม นครจำปาสักของแคว้นลาว แบ่งเป็น5อำเภอคืออำเภอนครจำปาสักเดิมเป็นอำเภอเมืองนครจำปาสัก อำเภอมูลปาโมกเดิมเปลี่ยนเป็นอำเภอวันไวยทยากร เพื่อเป็นเกียรติแก่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันไวยทยากร หัวหน้าคณะผู้แทนไทยผู้ไปเซ็นสัญญาสงบศึกที่โตเกียว ส่วนอำเภอท่าราบริวัตรอำเภอมโนไพรและก็อำเภอพลท่องยังคงใส่ชื่อเดิม เมื่อสงครามโลกเทื่อที่สองได้ยุติลงอังกฤษได้ออกหน้าบีบให้ไทยคืนดินแดนที่ได้มาในสงครามอินโดจีนให้ฝรั่งเศส เมื่อไทยนำเรื่องไปปรึกษาอเมริกาก็ได้รับคำแนะนำว่าให้ฟ้าวตกลงกับฝรั่งเศสเสียบ่จังสั่นฝรั่งเศสสิทำเรื่องบุ่นวายที่ชายแดนขึ้นอีก และกะขณะที่กำลังเจรจากันนั่นฝรั่งเศสกะยิงปืนเหล็กปืนใหญ่ข้ามโขงมายังฝั่งไทยหรือว่าฝั่งสยามทั้งยังส่งทหารข้ามมายึดดินแดนไทยอยู่หลายมืออ้างว่าติดตามผู้ร้ายที่ไปรังควานฝรั่งเศส ประเทศมหาอำนาจทั้งหลายต่างกะเร่งให้ไทย ฟ้าวยุติกรณีพิพาทกับฝรั่งเศส ในที่สุดรัฐบาลไทยต้องยอมไปเฮ็ดสัญญาที่กรุงวอชิงตัน เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2489 ให้เป็นไปตามประสงค์ของอังกฤษและอเมริกา 4 จังหวัดใหม่ของไทยจึงต้องสลายไปเพราะสัญญาฉบับนี้ เสมือนได้ตื่นจากความฝันเหลือแต่เพียงตาจังหวัดที่ออกใส่ในระหว่างนั้นไว้เป็นอนุสรณ์ ซึ่งกะพ่อสรุปได้ว่าเมื่อฝรั่งเศสพ่ายแพ้สงครามในอินโดจีนญี่ปุ่นกะได้คืนสิทธิ์ในดินแดนแถมมาให้กับฝั่งสยามหรือว่าฝั่งไทยเฮา จนเกิดจังหวัดใหม่ขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้น4จังหวัด คือจังหวัดล้านช้าง จังหวัดพระตะบอง จังหวัดพิบูลสงคราม แล้วก็จังหวัดนครจำปาสัก อันนี้คือ4จังหวัดเคยเกิดขึ้นใน หน่วยปกครองของสยามหรือว่าประเทศไทยในยุคอดีตนอกเหนือจากจังหวัดสหรัฐไทยเดิมซึ่งเป็นจังหวัดที่5ที่ใบบุญเคยได้นำเสนอไปแล้วในคลิปก่อนๆที่ทางกองทัพ สยาม ได้ไปตีเมืองเชียงตุงและก็ ยึดมาเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งในยุคนั้น ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าต่อสู่พี่สู่น้องฟังเพื่อเป็นเกร็ดสาระทางด้านประวัติศาสตร์ ได้บอกได้เล่าได้เว้าสู่พี่สู่น้องแล้ว กะสิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ